สวัสดีครับชมรมทุเรียนร้อยสายพันธุ์นะครับ วันนี้เรามา รีวิวทุเรียนนะครับ หลังจากที่เมื่อวานผมรีวิวไปแล้วนะครับ ทุเรียนพันธุ์ทรายนวลนะครับ จากสวนพี่วารินนะครับ พี่วารินน้องเอฟให้มานะครับ เมื่อวานผมไปส่งต้นทุเรียนก็ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ส่งทุเรียนมาให้ชิม ส่วนด้านขวาผมนะครับ เป็นสาริกานะครับ แต่ว่า7ภูครับจากสวนลุงจู ส่วนนี้เป็นมูตันคิงจาก พี่ธนพงศ์สวนธนพงศ์ปาลาอูนะครับ มาดูทรายนวลกันก่อนเลย เมื่อวานผมรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ รีวิวนอกสถานที่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู พันธุ์ทรายนวลนะครับ โอ้โห นี่นะครับทุเรียนที่ ตัดบ่มนะครับ น่าจะ2 วันนะครับสุกมาดูเนื้อกันนะครับ หลังจากที่เราแช่เย็นนะครับดูครับ สวยงามมากนะครับ พันธุ์ทรายนวลนะครับ เป็นทุเรียนที่เพาะมาจากเมล็ดชะนีนะครับ ก็ยังมีลักษณะหนามชะนีมานิดนึงนะครับ แต่ว่าเมื่อวานที่ผมชิมนะครับ ที่ผมชิมเมื่อวานก็ เป็นระยะที่กำลังดีเลยนะครับ สุกจัด เปลือกปอกง่ายมากนะครับ เรามาดูแช่เย็นกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เพราะว่าบางครั้งทุเรียนแช่เย็นบางสายพันธุ์ก็อร่อยขึ้นนะครับ หลังจากเมื่อวานที่เราได้ทำการ ชิมแบบ ผ่าสดไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้บารินนะครับ มาดูนะครับว่าเวลาเราแช่เย็นแล้วนะครับ รสชาติ จะเป็นยังไงขึ้นนะครับเมล็ด นะครับ เหนียวนะครับ มีเส้นใหญ่นะครับ รสชาติหวานมากนะครับถ้าเทียบกับเมื่อวานความหวานผมว่าหวานแหลมเลยนะครับ เมื่อวานนะครับหลังจากที่ผมมาแช่เย็นนะครับ ความหวานวันนี้ความหวานกระโดดขึ้นมาอย่างสูงมากเลยนะครับ ผมแช่ในตู้ผักนะครับ แช่ทั้งเปลือกนะครับ เมล็ดก็ลีบนะครับ กลิ่นอ่อนมากนะครับ ไม่มีกลิ่นกำมะถันแบบชะนีเลยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ พันธุ์ทรายนวลถ้าถามว่าเทียบกับชะนี สิ่งที่สู้ชะนีไม่ได้มีอย่างเดียวนะครับ ก็คือความเหนียว แต่รสชาติความหวานความมันผมว่าหวานกว่าชะนีนะครับ มันน้อยนะครับ ถ้าชอบทุเรียนรสหวานผมว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ขอแนะนำเลยนะครับทรายนวลหวานหวานแหลมนะครับ ถ้าเราไว้งอมจัด กลิ่นกำมะถันน้อยมาก ถ้าเทียบกับชะนีส่วนตัวผมอร่อยกว่าชะนีเยอะครับ ความหวานมาโดดเลยนะครับ โดดวันนี้หลังจากที่แช่เย็นไปหนึ่งคืนนะครับ แนะนำเลยนะครับเพื่อนสมาชิกถ้าสมมติว่าสั่งทุเรียนทรายนวลจากสวนพี่วารินไปแล้ว แนะนำให้แช่เย็นนะครับ ไว้สัก1 ถึง 2 ภูแล้วมาชิมดู ส่วนตัวผมนะครับ อร่อยขึ้นมาก หวานขึ้นหวานจัดขึ้น ให้สุกจัดแล้วนะครับ ค่อยแช่เย็น ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะครับ ที่เราทาน หวานเย็น กลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ เมล็ด ค่อนข้างเล็กนะครับ เมล็ดนี้ก็ตายนะครับ ผ่าดูอีกหนึ่งเมล็ดนะครับ ว่าเมล็ดเป็นยังไงบ้างนะครับ เมล็ดเป็นยังไงบ้างโอ้เนื้อหนาอยู่นะครับ เมล็ดก็ตายอีกนะครับ ก็สองเมล็ดนะครับ ก็ทั้งคู่นะครับตายทั้งคู่ ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่น่าสนใจมาก สายนวลนะครับจำชื่อพันธุ์นี้ไว้ให้ดี จากสวนพี่วารินน้องเอฟสุราษฎร์ธานีอำเภอพนม ขอบคุณมากครับ